ตอนนี้เครื่องกำลังจะลงแล้วค่ะ ที่สนามบินตรังค่ะ นี่จ้ากำลังจะเดินเข้าร้านแล้ว น่ากินมากค่ะ
ไม่ได้มีความเผ็ด
กรอบค่ะทุกคน
เนื้อปูปูปูเลยค่ะ
โอ้นี่ไส้ลาวาสุดๆค่ะ เดี๋ยวนะคะเราจะไปเที่ยวไหนคะ
น่าจะเป็นแกรนด์แคนยอนนะ
บอกว่าถึงแล้วแกรนด์แคนยอนบ้านควนน้อยค่ะ จังหวัดปัตตาลุง เดี๋ยวเราจะขับลงไปดูข้างล่างกันนะคะ สวยไหมคะข้างหลัง ลมก็เย็นมากเหมือนกัน นี่เป็นวิว 360 องศาค่ะ นี้เราก็จะแบบไปหาของทานคลายร้อนกันค่ะ มาถึงแล้วค่ะ ร้านขนมหวานค่ะ ชื่อร้าน ขนมหวานป้ากี้ค่ะ เหมือนขนมโบราณหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ขนมบ้านๆนะคะ
เนี่ยแหละ
อันนี้เรียกอะไรนะคะ
เปียกข้าวเหนียว
อ๋อเปียกเหนียวดำ
อยู่ในห้องนอนเนี่ยป้าก็นอนอยู่
อ๋อ
อันนี้ลูกเดือยนี่รวมมิตร
หน้าตาดีมากเลยอ่ะ
ป้าตัก
สาคูต้นอะไรอ่ะ
ต้นสาคู
แล้วมันไม่เรียกว่าต้นสาคู อร่อยค่ะ ต้องกินต่อคำที่สอง ข้าวเหนียวดำ ก็มันมี texture เมนูนี้ชื่ออะไรนะคะ
เต้าคั่ว
เต้าคั่ว คืออร่อยทุกอย่างเลย <laughs> หิวหรือเปล่าไม่รู้ เรากินไปทั้งหมด 2 4 6 8 ถ้วยนะคะ นี่เรากำลังเดินทางไปร้านกาแฟนะคะ นี่จ้าร้านสำเภาไทย ชื่ออะไรเราอะไม่แน่ใจว่าพี่ควายโดนคิงคองจัดการหรือเปล่าคะ ขอคิดก่อนได้ไหมคะ <laughs> น้ำมะม่วงเบาปั่นนะคะ กำลังจะเดินทางเข้าโรงแรมแล้วค่ะ ถึงแล้วค่ะทุกคน พอเราเดินผ่านล็อบบี้มานะคะ เราก็จะเจอที่พักห้องแรกนะคะ ถึงทางเข้าห้องพักอีกโซนด้านหลังนะคะ เข้ามาในห้องแล้วค่ะ หูหลังห้อง งดงามมากค่ะ ตายแล้ว อันนั้นมียอนะคะ อันเบลเลอร์เลยค่ะ ส่วนอันนี้เป็นห้องของอูนะคะ ยูนิฟอร์มของเราค่ะในการไปเล่นน้ำสระค่ะ
วิวที่นี่ดีจริงๆนะที่พักกันให้บริการรวมทั้งห้องพักด้วย
หลังจากเล่นน้ำแล้วนะคะ เราก็มาทานข้าวอีกร้านหนึ่งค่ะ
เสียงรถไฟ วันใจรักไม่กลับมา
นี่เป็นเมนูปลาลูกแบร บรรยากาศตอนกลางคืนค่ะ เพิ่งกลับมาจากร้านอาหาร กำลังจะเดินเข้าห้องพักค่ะ สวัสดียามเช้าค่ะกำลังจะไปล่องเรือที่ทะเลน้อยค่ะ เราจะรอดูถ่ายกับรูปยอ สวยมากๆค่ะ คุ้มค่าที่ตื่นจริงๆค่ะ มีชาวต่างชาติไปถ่ายรูปนะคะที่สหรัฐแล้วก็ได้รางวัลที่1 เดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังเดินทางกลับที่พักแล้วค่ะ ขอบคุณนะคะกำลังจะไปทานข้าวเช้านะคะ แวะจอดชมวิวที่ถนนเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาค่ะ มาแล้วค่ะ ตอนนี้กำลังจะเดินไปที่ตลาดนัดป่าไผ่สร้างสุขค่ะ ข้างในคือร่มหมดเลยเหรอคะ ไม่มีแดดใช่ไหม เป็นป่าไผ่ทั้งหมด ไม่รู้ว่าหมวกมาทำไม ที่ชิมไปเป็นถั่วตัดเมืองลุงร้านนี้เองค่ะ ขนมโบราณ โอ้ทำสดใหม่ๆเลยค่ะ อ๋อ อันนี้ร้านหนูหวาน ทอดมันค่ะ คือเป็นเห็ดย่างไฟใช่ไหมคะ เนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ ใช้กระทงทำเป็น แทนถุง ถึงแล้วจ้าขนำคอฟฟี่ค่ะ ขนำบาร์ตำพัทลุงแล้วก็มีซูชิค่ะ ได้น้ำมาแล้วค่ะ นี้เราจะมาชมวิวของร้านกาแฟ ว้าว ข้างหลังตามมาเลยจ้า โห ตรงนี้สวยค่ะ สำหรับใครที่จะมาที่พัทลุงนะคะ แนะนำเลยค่ะ ร้านกาแฟนี้ขนำคอฟฟี่ค่ะ เยี่ยม เยี่ยม <laughs> มาถึงร้านอาหารเย็นแล้วนะคะ The Crepe ค่ะ ทุกคนตอนนี้อาหารมาแล้วค่ะ นี่ พิซซ่าซีฟู้ดค่ะ ทางร้านแนะนำอกเป็ดลงวัน <laughs> ปะเปี๊ยะปูค่ะ สปาเกตตี้ซีฟู้ดนะคะฝนหยุดแล้วค่ะ สรุปว่า ท้องฟ้าแจ่มใสก็เลยตัดสินใจนั่งต่อนะคะ เดี๋ยวให้ดูวิวนะคะ
แล้วก็ทำอะไรครับ
นะคะให้แสงสว่าง
ถ้ามีโดรน
ตอนนี้อยากได้โดรนมากๆเลยค่ะ ขอรับสปอนเซอร์นะคะ แนะนำเลยค่ะ ถ้าใครมาพัทลุงค่ะ ที่ The Cave Bar and Restaurant ค่ะ บ๊ายบาย อ๋อ นี่ป้ายโรงแรมค่ะ เราพักที่นี่คืนนี้ค่ะ เชิญค่ะ
Cheers กับให้กับทริปพัทลุง
ที่ไม่ลุงอย่างที่คิดนะคะ อ้าว ถึงเวลาอาหารเช้าแล้วค่ะ ตอนนี้เราอยู่ร้านต้มบักกุเตนะคะ คนท้องที่แนะนำนะคะ โรงแรมที่พักก็แนะนำ ตอนนี้เรากำลังช้อปปิ้งเมนูอาหารเช้ากันอยู่นะคะ โอ้โห เยอะมากๆเลยค่ะ ผักต่างๆ เตี๋ยวหลอด เต้าหู้ มีผักสดด้วยค่ะ โห น่าทานมากเลยค่ะ อ๋อ เมนูแรกค่ะ บักกุเตแล้วก็ข้าวสวย 12 แล้วค่ะ ยังไปต่อนะคะ เรากลับจากพัทลุงแล้วนะคะ ตอนนี้มาที่ตรังแล้วค่ะ ตรังเนี่ยมีที่เที่ยวที่หนึ่งที่น่าสนใจมาก คือวังเทพ ทาโรนะคะ มังกรที่เนี่ยจะมีทั้งหมด 88 ตัวนะคะ เกิดจากศิลปินชาวจังหวัดตรังนะคะ ที่ได้สร้างสรรค์ผลงานศิลปะขึ้น เราจะลอดอุโมงค์รับพลังมังกร โอ้ ตามมาเลยค่ะ ว้าว ข้างในสวยมากค่ะ อันนี้ก็คือส่วนของลำตัวมังกรนะคะ ข้างบนนะคะ เป็นมังกรตัวที่ 87 นะคะ เขาว่ากันว่าเป็นมังกรที่ให้น้ำสำหรับโลกมนุษย์นะคะ ถัดมาเราจะเจอป้ายนะคะ เขียนว่าพ่อมังกรค่ะ มังกรตัวที่ 88 เป็นตัวสุดท้ายนะคะ ที่ทำขึ้น และเป็นตัวที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทย อาจจะใหญ่ที่สุดในโลกเลยก็ว่าได้ค่ะ เราก็จะกลับกันแล้วค่ะ ลืมแวะมาที่นี่นะคะ ไฮไลท์ที่หนึ่งเลยค่ะ เรามาถึงร้านกาแฟโอทาวแล้วค่ะ ร้านกาแฟโอทาวเป็นร้านกาแฟเก่าแก่ของที่จังหวัดตรังนะ อ๋อ จะมีรูปถ่ายตั้งแต่สมัยโบราณด้วยค่ะ นี่ก็จะเป็นภาพวาดเมืองตรัง นี่ก็เป็นขนมที่พวกเราสั่งนะคะ นี่3ชิ้น10 บาทถูกมากเลยนะคะ นี่ค่ะ ขนมลูกเต๋าค่ะ นี้เป็นขนมโบราณนะคะ เราจะเคยกินกันตอนเล็กๆ นี่เป็นเค้กเมืองตรังค่ะ เนื้อนุ่มๆเลยค่ะ ขนมโกมีให้เลือก3สีนะคะ ชาซีลอนนะคะ เป็นชาของทางใต้นะคะ เขาก็จะมีรสฝาดแล้วก็เข้มกว่าชาปกติที่เราทานนะคะ นี่เป็น signature ของร้านค่ะ อเมริกาโน่ลูกจากนะคะ ลูกจากอยู่ด้านใต้ค่ะ แล้วก็กาแฟอยู่ด้านบนนะคะ เป็นมะพร้าวปั่นนะ กับกาแฟเอสเพรสโซ่นะคะ วิธีการทานที่ถูกต้องก็คือการเทกาแฟนะคะ ลงไปบน มะพร้าวปั่นนะคะ เรามาดูกันค่ะ เอ้ยมัน <laughs> ตอนนี้เราก็ตระเวนเดินในตัวเมืองตรังนะคะ ในส่วนของเมืองเก่า ก็จะมีภาพนะคะที่อยู่ที่ฝาผนังนะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้ถ่ายรูปนะ ก่อนกลับกรุงเทพค่ะ มาแวะซื้อของฝากนะคะ ที่ร้านของฝากเมืองตรังนะคะ ที่ร้านรสเลิศค่ะ เดี๋ยวเข้าไปช้อปปิ้งกันค่ะ เรามาตามล่าเค้กนะคะ เค้กเมืองตรังค่ะเมื่อกี้ทานเค้กสามรสมาจากร้านกาแฟค่ะ ร้านกาแฟโอทาวอร่อยมากเลยค่ะ พวกเราจอดรถซื้อของฝากที่สถานีรถไฟตรังนะคะ เราก็เจอรถกบจอดเรียงรายอยู่ 4 คันน่ารักมากเลยค่ะ ถ้าใครมาเนี่ยแนะนำให้นั่งรถกบเลยนะคะ ถ้ามีเวลาพอใกล้เวลาเช็คอินแล้วยังไงบ๊ายบายนะคะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีจ้า